สำหรับเมนูนี้นะคะเน่ให้ชื่อว่าเป็นเมนู Rainbow Milkshake ค่ะ คือจะบอกว่ามีความกลิ่นของราสเบอร์รี่เบาๆเข้ามานะคะเรียกว่าเป็นเมนูที่เด็กๆน่าจะชอบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็กลับมากับเมนูอร่อยๆค่ะ แล้วก็ น่าจะเป็นเมนูสำหรับเทศกาลปีใหม่ได้ด้วยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะเน่ให้ชื่อว่าเป็นเมนู Rainbow Milkshake ค่ะ หรือว่าเป็นเมนูนมปั่นสายรุ้งนี่เองค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยเน่จะใช้อุปกรณ์หรือใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ เริ่มต้นเลยนมปั่นสายรุ้งนะคะ หรือว่า Rainbow Milkshake ก็จะต้องมีนมสดนะคะเนี่ยก็ใช้เป็นนมสดรสจืดธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยใช้เป็นเมจินะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีนมผสมเอาไว้ค่ะ ใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะ นมผสมก็คือเราจะมาผสมเป็นแบบนมข้นหวานสองกระป๋องบวกนมข้นจืดหนึ่งกระป๋อง หรือว่าเราจะผสมแบบเป็นคู่เปที่ว่าเป็นหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือเอาสูตรที่เราแบบใช้อยู่ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ใช้เป็นสองต่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาบอกให้ค่ะว่าส่วนผสมที่เราจะแยกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เราจะมีไซรัปนะคะ เน่จะใช้ไซรัปของดาวินชีค่ะ เป็นไซรัปราสเบอรี่นะคะ กับไซรัปบลูโอเชียนค่ะ เอามาทำให้เกิดความสายรุ้งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเน่จะทำยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นนะคะก็คือเราจะใช้นมสดค่ะ นมสดรสจืดของเรานี่แหละก็ใส่มาที่ห้าออนก็พอนะคะเนี่ยใส่นมสดห้าออน เสร็จแล้วค่ะ ก็จะใส่นมผสมนะคะหนึ่งออนครึ่งค่ะ นมผสมหนึ่งออนครึ่งนั่นก็คือหมายความว่าก็คือหมายความว่าจะมาเป็นนมข้นหวานนะคะหนึ่งออน แล้วก็นมข้นจืดครึ่งออนนะคะเนี่ยก็ใส่รวมมาเลยค่ะหนึ่งออนครึ่งค่ะ ผสมกับนมไปก่อนนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมโถปั่นได้เลยนะคะ เพราะว่ามิลเชคก็คือต้องปั่นนั่นเองอ่ะเนี่ยก็เทนมที่เราใส่เนี่ยค่ะ นมห้าออนกับนมผสมหนึ่งออนครึ่งนะคะ ใส่ลงในโถปั่น แล้วเราก็จะตามด้วยผงปั่นนะคะ หรือว่าเป็น frappe powder ของดาวินชีตัวนี้นะคะ เนี่ยก็จะใส่มาที่หนึ่งช้อนค่ะหนึ่งช้อนของเขาก็คือจะอยู่ที่ประมาณแค่สักห้ากรัมเท่านั้นเองนะคะเนี่ย อ่ะนี่ก็ใส่มาเลยนะคะหนึ่งช้อนตวง ก็เรียกว่าไม่ได้ไม่เยอะมากนะคะ แค่นี้เอง ตัวผงปั่นเนี่ยค่ะเขาก็จะช่วยในการที่ทำให้เครื่องดื่มอะค่ะ ไม่แยกชั้นกันนะคะ ก็เรียกว่าดื่มได้รสชาติเดิมหมดแก้วเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำแข็งนะคะนี่ก็แก้วอันนี้เป็นสูตรแก้วสิบหกออนค่ะนี่นะคะ ก็ใส่น้ำแข็งเลยค่ะ เอาประมาณหนึ่งแก้วพูนเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ปั่นเลยค่ะ ยี่สิบห้า อ่าเนี่ยโปรแกรม ยี่สิบห้า นะคะ มิลเชคปั่นเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราได้นมปั่นมาแบบนี้แล้วอะค่ะ เนี่ยก็จะมาแบ่งใส่ถ้วยตวงนะคะ สองถ้วยค่ะ อ่า แบ่งไปเลยอย่างละครึ่งเลยก็ได้นะคะ อ่า ใส่เลยประมาณอย่างละครึ่งเลยค่ะ ก็กะกะเอาได้นะคะ ไม่ต้องถึงขั้นว่าแบบต้องชั่งหรือแบบต้องตวงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็กะเอาได้เลยค่ะ ใส่มาสักอย่างละครึ่ง พอเราได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะมากดไซรัปนะคะ Blue Ocean กับราสเบอร์รี่ค่ะ ถ้วยละแค่ สิบมิลลิลิตร นะคะ กดไปเลยนะคะ เมื่อกี้นี้มาไม่ครบเนาะ อีกนิดนึง อ่ะ แล้วก็ราสเบอร์รี่นะคะ อีกถ้วยหนึ่งค่ะ อันนี้เมื่อกี้นี้ สิบมิลลิลิตร อันนี้ เจ็ดจุดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องกดมาหนึ่งปั๊มกับอีกนิดนึงค่ะ ให้ได้สิบนะคะ ประมาณนี้ แล้วเนี่ยก็คนค่ะ สีเริ่มมาแล้วเห็นไหมคะ อ่า สีสวยเนาะ แล้วก็ราสเบอร์รี่ก็คนเหมือนกันค่ะ นั่นแสดงว่าตอนนี้เราได้สองสีอยู่นะคะ ต้องบอกว่าของดาวินชีสีเขาจะไม่ได้จัดมากนะคะ ก็เรียกว่าสีเขากำลังแบบ เออเรียกว่าอะไรดีอะสีสุภาพ <laughs> สีก็คือแบบสีเบาๆอะนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้พอเราได้มาแล้วค่ะ ก็จัดการเลยค่ะ เราจะเอาชั้นไหนลงก่อนก็ลงได้เลยนะคะ เอานี่ก็ฟ้าลงก่อนเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็ตามด้วยชมพูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ลงฟ้าไปอีกได้เลยนะคะ พยายามแบบว่าให้เขามีความเบาๆหน่อยก็ดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยชมพูอีกค่ะ เวลาตอนเทก็คือแบบเบาๆเขานิดนึงนะคะ แล้วเราก็ฟ้าค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ชมพูค่ะ ใส่รุ้งไหมคะ นี่ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะมีความโรยตัวน้ำตาลสีสีนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหม เพิ่มความแบบ ใส่รุ้งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ความน่าทานค่ะ แล้วก็ให้เป็นความแบบ ปีใหม่นะคะ นี่จริงๆแล้วเมนูนี้เราเสิร์ฟปีใหม่ได้เลยนะ เป็นเมนูแบบว่าสีสันเนาะ น่าทานนะคะ แล้วก็อร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเราทำหน้าตาแบบนี้เนี่ย เราได้รสชาติของนมอะค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ หืม คือจะบอกว่าเราได้นมที่มีความหอม คือเหมือนนมปั่นนี่แหละค่ะ แต่มันจะมีความแบบ มีความกลิ่นของราสเบอร์รี่เบาๆเข้ามานะคะ แล้วก็ อืม พอดูดชั้นล่างอ่ะ มีความหอมของตัว Blue Ocean เข้ามาอีกค่ะ เนี่ยว่าคือแก้วนี้กิ๊บเก๋ดีนะ เพราะว่าคือพอเราดูดคนละชั้นน่ะเขามาคนละแบบเลยอ่ะเออ ดีนะคะเนี่ยแล้วก็เรียกว่าเป็นเมนูที่เด็กๆน่าจะชอบแล้วค่ะมีความสีสันสดใสนะคะแล้วก็มีความแบบคือดื่มง่ายๆหวานๆหอมๆอย่างนี้เลยนะคะค่ะถ้ายังไงไปลองทำกันดูค่ะสำหรับเมนูนมปั่นสายรุ้งหรือว่าเป็นเมนู Rainbow Milkshake นะคะเน่มาแชร์ให้ค่ะพอทำแล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้นะคะหรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรหรืออยากจะให้มาแชร์เมนูอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกด subscribe Oriental Coffee Channel นะคะกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปลองทำกันได้เลยค่ะนมปั่นสายรุ้งนะคะหรือว่า Rainbow Milkshake นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ